กัน
อัพยาปัชชังสุขังโลกัง
ใช่โลกที่เป็นสุขโลกที่เป็นสุขคือโลกที่ไม่มีการเบียดเบียนเก็บว่าที่เมื่อกี้คุยกัน
อืม
อืม
ว่าทำไงให้ไม่เบียดเบียน
อืม อืม
โอเคไหม
อืม
ในตะกี้มีเรื่องเล่าอะไรในพุทธกาลก็มีเหมือนกัน
อืม
ลองนึกดูนะว่า มีเรื่องเล่าว่ามีฆาตกรคนหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ฆาตกรเอาใหม่ เขาเรียกว่าคนที่มีหน้าที่ประหาร
เพชฌฆาต
อืม
เพชฌฆาต
โอเค
อ่า
เออ
แหม
เพชฌฆาตชก ฆ่าคนเป็นปกติก็ไม่ได้
อ่า
อืม
รู้สึกอะไรเป็นร้อยเป็นพัน
อืม
อืม
ก็โอเคก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ทำตามหน้าที่อ่ะเพราะ
อืม
อืม
ว่ากษัตริย์เป็นคนสั่ง
ก็สั่งจากคนสั่ง
อืม
สั่งก็ท
หน้าที่อืม
ทำตามหน้าที่
ำไปเรื่อย พอวันหนึ่งเกษียณละ
อืม
แก่แล้วตัวเองเกษียณเฮ้ยเจอพระสารีบุตร
โอ้
อืม
ฟังธรรมกับคนที่สามารถเทศบรรยายได้เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าพูดอ่ะ
เออ
อืม
พระสารีบุตรพูดอ่ะ
เออเจอ
อืม
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าหลังจากเกษียณไปแล้วมันเริ่มอยู่ดีก็นึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย
อ้าว
ไอ้ที่เราทำไปนี่มันบาปนี่หว่าไหมคนที่เพิ่งมารู้ว่าสิ่งที่ทำไปมันบาป
อืม ในอดีตอืม
อืม
เพราะอยู่ดีมีคนสอนว่าไอ้ที่การฆ่าคนจะเป็นบาปนะแต่ก่อนไม่คิดไง
อืม อืม
อ่
อืม
เห็
า
อืม
นไหมนี่คนไม่รู้เห็นป่ะแต่ทำแล้วเกิดผลไหม
อ่า เก
เกิด
ิด
ผลเห็นไหมเพราะตายจริงถูกไหมแต่ไอ้
อืม
อืม
คนไม่รู้แล้ววันหนึ่งมันรู้ว่าเฮ้ยมันบาปนี่หว่าคราวนี้โฟกัสอะไรไม่ได้เลย
อื
อืม
อืม
จิตใจมันว้าวุ่นตลอดเวลาว่าตายแล้วนี่ทำมันต้องแค่ไหนว่าตกนรก
มจิตใจว้าวุ่น
อยู่กับอดีต
แน่เลยเนี่ยตกนรกแน่เลยตกนรกแน่เลย
อ่
อืม
อืม
า
พระสารีบุตรมาให้ได้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง
อืม
อืมเพราะว่าหมกมุ่นอยู่
อืมจิตใจไม่พร้อม
อย่างนั้นเลยจนพระสา
อืม
อืม
รีบุตรรู้ว่านี่ไม่ใช่ละ
อืม
ฟังไม่รู้เรื่องก็ถามว่าติดเรื่องอะไรก็เลยให้ฟังว่าเป็นเพชฌฆาตฆ่าคนเยอะแยะมากมายต้องบาปแน่เลยต้องตกนรกแน่เลย
อืม
เออ
อืม
อืม
พระสารีบุตรก็เลยบอกว่า แล้วเจตนาในการฆ่าคืออะไรแล้วเธอ
อืม
อืม
ฆ่าเพราะอะไรอ๋อจะทำตามหน้าที่ครับเป็นเพชฌฆาตเพราะกษัตริย์สั่งเพราะฉะนั้นกษัตริย์สั่งแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
พอเขาวางใจได้ว่าว่ะอยู่ดีก็สะกิดได้นิดนึงนะว่าเฮ้ยว่ะไอ้ที่มันทำเนี่ยมันทำตามหน้าที่
ทำ
อืม
ถูกไหม
อืม
อืม
มันเกิดขึ้นก็จริงแต่ว่ามันทำตามหน้าที่เราไม่ได้เกิดเจตนาในการแค้นอยากฆ่า
อืม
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 ใจมันก็วางลงแล้วก็ฟังธรรมได้ถึงจะฟังธรรมได้เห็นไหม
อืม อืม
อืม
ว่าการทำบาปแม้เพียงเล็กน้อย
อืม
การทำบาปต่างๆมันมีผลกับทางใจเสมอ
อืม อืม อืม
เขาถึงบอกว่าการทำบาปที่มันบางทีรุนแรงมากๆหรือ
อืม
อืม
บาปในเรื่องเบสิกมากๆมันอยู่ในใจเงี้ยมันจะไม่สามารถพัฒนาจิตใจได้เพราะใจมันไม่สามารถที่จะแบบเรียนรู้อะไรได้ใจมันไม่สงบใจมันไม่
อืม
อืม
นิ่งมันไม่มีสมาธิมันเกิดปัญญาไม่ได้
อืม มีเครื่องขวางกั้น
อืม
เห็นไหม
อืม
อืม
ย้อนกลับมาว่าตะกี้บอกว่าฆ่าจากเพชฌฆาตฆ่า
เพชฌฆาต
เพชฌฆาต
ทำตามหน้าที่รู้สึกเบาลงนิดนึง
อืม
อืม
องคุลีมาน
อ่า
อ๋อ
ว่า
อืม
เห็นไหมความ
แล้ว
อืมอืม
เบสิกของมันก็คือองคุลีมาน
โดนหลอก
ก็ฆ่าคนมาตั้งเท่าไหร่
อืม
คนก็มีคำถามนี่แหละว่าแล้วคนฆ่าคนมาเยอะขนาดนั้นจะเป็นพระอรหันต์ได้ยังไง
999เป็นพระอรหันต์ได้ยัง
อืม
ก็นั่นแหละเขาฆ่าด้วยอะไรล่ะ
ไง อืม โดนหลอก
ไม่รู้
เจตนาก็คืออะไรล่ะ
อืม
อยากฝึกวิชา
เพื่อเอาวิชา
อยากได้วิชา
วิชาถูกไหมเพราะฉะนั้นเขา
อืม
อืม
ถูกโมหะครอบงำ
โมหะครอบ
ครอบงำ
อืม
ว่าสิ่งที่ทำแล้วมันจะเกิดผลแบบนี้
ครับ
ทำไปด้วยความไม่รู้แต่
อืม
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 ถามว่าสิ่งที่เขาไม่รู้เขารู้ว่าผลที่มันเกิดขึ้นไหม
รู้
รู้
รู้ว่า
อืม
ถูกไหม
ทำแล้วคนตาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างนั้นเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่คนระดับพระพุทธเจ้าที่เคลียร์ได้
อืม
พูดไปเหอะสอนไปเหอะเทศไปเหอะไม่มีใครฟังหรอก
อืม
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 องคุลิมาลจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่
อืม
อืม
พอเขาโดนสะกิดใจไปนิดนึงว่าหยุดแล้วแล้วทำไมถึงไม่หยุดไม่หยุดแล้ววะเขา
เราหยุดแล้ว
เอา
หยุดอ๋อหยุดสร้างอกุศลกรรม
อืม
อืม
การฆ่าชีวิตไปแล้ว
อืม
มันก็เลยทำให้ใจเขาวางได้แล้วฟังเทศ
อืม
อืม
ได้ใจมันก็เลยสว่างได้
อืม
ประมาณนั้น เอาอีกคนหนึ่งนี่เบสิกยิ่งกว่านั้นเลยกษัตริย์ที่เป็นคนสั่งให้ฆ่า
อาฆาตศัตรูเหรอ
อืม
อย่าลืมนะว่าสมัยก่อน ไม่ต้องใครก็ได้
ครับ
ทุกที่ทั่วโลกอ่ะกษัตริย์เป็นคนตัดสินถูกป่ะ
อ๋อ อืม
อืมใช่
คนนี้ผิดประหาร
อืม
ประหารทั้งครอบครัว
อืม
กษัตริย์มันต้องบาปมากป่ะวะ
ใช่
อืม
อืม
ถูกปะ
อืม
แต่กษัตริย์ก็มีทางเลือกอีก
อืม
กษัตริย์จะมีลักษณะเป็นเพชฌฆาตว่าแค้นประเทศนี้เป็นอย่างนั้นนี่ศัตรูฆ่าไม่หมด
อืม อืม
อืม
อืม
บาปแบบนึง
อืม
แบบ
ครับ
อืม
นึงนะมาก
อืม
อืม
น้อยไม่รู้แต่แบบนี้คือท่านทำตามหน้าที่ป้องกันประเทศ
อืม อืม
อืม
ก็อย่างหนึ่ง
อ
อืม
ื
จริงป่ะ มันเพื่ออะไรอ่ะ
ม
อืมอืม
มีโจร
อืม
กษัตริย์เป็นคนตัดสินให้ตาย
อืม
อืม
เพราะทำตามหน้าที่เพราะมันเกิด
กฎหมายบ้านเมือง
ประโยชน์กับคนหมู่
อืม
หมู่มากมากกว่า
มากในบ้านเมือง
อืม
อืม
มากกว่า
อืม
อืม
ป่ะโทษเนี่ย
อืม
อืม
มันมีบาปมันมีทำให้ชีวิตนั้น
มี มี
อืม
ตายแต่ว่าเกิดประโยชน์กับคนหมู่มากมากกว่าก็คุณเกิดมาเป็นคนเพราะฉะนั้นกษัตริย์ก็เป็นคนไง
อืม เขาก็จะได้ไม่ไปฆ่าคนอื่น
อืม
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 เห็นไหมว่ากษัตริย์ก็มีส่วนร่วมในการตัดสินอยู่ดี
อืม
อืม
แต่ถ้ากษัตริย์อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงความจริงคือใช่กูเป็นกษัตริย์
แล้วมีเป็นหน้าที่
อืม
อืม
ใช่ไหมปฏิบัติให้มันถูกต้องกับความเป็นกษัตริย์แล้ว
ต้องทำ อืม
อืม
ก็มีปัญญาในการพิจารณาว่าควรกำหนดอย่างไร
อืม
อืม
ทำอย่างนี้กฎเกณฑ์คืออะไรทำ
อืม
อืม
เกณฑ์คือแบบนี้นะต้อง
อืม
โทษประมาณไหนอืม
ประหารนะอันนี้โดนตีนะอันนี้ตีตูดนะอะไรก็ว่าไป
อืม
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 ถูกไหมเห็นไหมว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
งั้นถ้าเข้าใจตรงนี้แล้ว จะวนกลับไปที่ตะกี้ตอบคำถามตรงนั้นก็คือว่าลองคิดดูว่าคนที่บอกว่าไม่รู้แปลว่าไม่เจตนาจริงหรือ
อืม
ไม่จริง
อืม
อืม
ถูกไหม
อืม
ไม่มีหรอกว่าไม่รู้แล้วไม่เจตนา
อืม
มันรู้หมดนั่นแหละ
อืม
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 กรณีแรกคือคนที่ไม่รู้ในสิ่งที่ตัวเองจะทำ
อืม
คนที่สอง รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองจะทำแต่ไม่คำนึงถึงความรับผิดชอบ
อืม
อืม
และคนที่สามคือประมาทคือไม่รู้สิ่งที่ตัวเองจะทำเลย
อืม
เห็นไหมเอาใหม่นะคนแรกคือรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองจะทำคืออะไรผลคืออะไร
อืม อืมอืม
มากน้อยขนาดไหนไม่รู้ว่าถูกใจไม่ถูกใจด้วยแต่ว่ารู้ว่าสิ่งตัวเองทำคืออะไรคนที่สองคือไม่รู้ว่าตัว
อืม อืม
ไม่รู้
เองจะทำอะไร
อืม
ก็คือไม่รู้อะแต่ว่าไม่คำนึงในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้วยกับคนที่สามนี่คือว่าประมาทเลยไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรงงไหม
อืม
อืม
ข้อสองกับข้อสามต่างกันยังไงนะ
อ่ะสี่ คนที่สองเนี่ยคือ ไม่รู้หรอกว่าตัวเองทำแล้วเกิดผลอะไร
อ๋อไม่รู้ว่าตัวเองทำแล้วเกิดผลอะไร
แต่ว่าความรับผิดเรารับผิดชอบมันมีถูกป่ะผลมันเกิดแต่คนที่สามนี่ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร
อืม
ก็คือความนั้นคือแปลว่าประมาท
อืม
เห็นไหมคนแรกคือคนตั้งใจทำคนที่สองคือไม่ตั้งใจทำคนที่สามคือทำด้วยความประมาท
อืม
เกิดผลหมดเลย
อืม
เกิดผลหมดเลยแต่ว่ากรรมของมัน
อืม
บาปแตกต่างกัน
อืม
เห็นไหม